มากเหมือนกัน มาอยู่นิสสันโคราชนะคะกับมิตซูปัตตภีทอง นิสสันหัวทะเลอะค่ะ เมื่อก่อนอยู่
เอ้า ไปออกรถอยู่ที่นั่นหัวทะเล
ที่ไหน
ขออนุญาตให้
เอาเหรอคะ
ขอ
เนาะขออนุญาต
นานหรือยัง
อนุญาต
ให้เนาะ FC ลุงเนาะเราบอกเนาะ
สิบเอ็ดปี
ค่ะขออนุญาตแล้วเนาะ
สิบเอ็ดปีอื้อ
ยังอยู่ไหม
เมื่อก่อนออกเซลล์ชื่ออะไร
เดี๋ยวตามไปดูนะ ตามไปดูช่องจันหอม Channel นะคะจะลงจันหอม Channel
อะไรน้อง น้องอะไรน้องจำไม่ได้ผู้หญิง เป็นอยู่ที่
ฝากช่อง tukta ชาแนลสาวสุพรรณด้วยนะคะ
ออกที่หัวทะเลแต่จำน้องไม่ได้สิบสองสิบเอ็ดสิบสองปีแล้วค่ะ
เพราะว่าจะอยู่หัวทะเลนิสสันหัวทะเล
FC
นาวาร่าออกใหม่ๆ
ของลุงพล
อ๋ออุ้ยน่าจะ
สิบสิบตอนนั้น
ถ้านาวาร่าออกใหม่ๆน่าจะเป็นรุ่นพวกยาอยู่ไหมเนาะเอ้ยแต่สิบกว่าปียายายาย่าออกมาแล้ว
น้องอะไรเนาะลืมลบลืมชื่อเขาติดต่อเขาบริการดีมากหัวทะเลบริการดีมาก
มี มันจะ เหรอฮะ ใช่ค่ะ
ไปไปช่วง
เป็นของเฮียเลี้ยงเฮียเลี้ยงคุม
ประมาณสิบสองปีได้น่าจะ
คุณตีคุม
ตั้งแต่สองพันสิบ
ค่ะ
ค่ะช่วงนั้นไป
สองพันสิบใช่ไหมคะ
บริการดี ค่ะสองพัน
อุ้ยน่าจะเป็นรุ่นพวกยาย่าอยู่กันนะ
สองพันสิบค่ะช่วงนั้น
เพราะตอนนั้นยังขายอยู่แหละเพราะตอนนั้นนะ
ค่ะ น้องเขาที่เขานั่นบริการดีมาก
จ้าเป็นนั่น เพราะว่าของเรามันเป็นอ่าหัวทะเลเนี่ยคนจะไม่ค่อยรู้จัก จะรู้จักสำนักงานใหญ่ของเราจะเป็นสาขาไป พอลูกค้ามาเนี่ยไม่ต้องกลัวค่ะต้อนรับดีมากเพราะเรา
เดี๋ยวนี้คน มีแต่คนใหม่แล้วไปเดี๋ยวนี้มีแต่คนใหม่
ใช่ค่ะ ตอนนี้มีแต่เด็กเด็กใหม่ๆเข้ามานะคะ
ๆมาจำเขาไม่ได้แล้ว
คนจะเก่าก็ออกไปอย่างงู้นอย่างนี้กันหมดแล้วค่ะนะคะ
เขาออกไป
เอ้ายายกินลาบยาย
กินเลย
กินเลยค่ะยาย
เพราะว่าจ่ายแล้ว
เขาไม่รู้ว่าถ้าตัวเองกินแบบนี้ให้รู้ว่าตัวเองกินแบบนี้จะไปกินด้วย
จ่ายแล้ว โอ้ยค่อยให้สั่งกิน
นั่นแหละวันนั้นที่ไปขึ้นบ้านใหม่
ค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวยาย่าก็จะพาไปที่ดอกไม้งามนะคะ ที่อะไรเขาเรียกอะไรไม่ทราบแต่ไปถูกอยู่นะคะ
ชื่ออะไร
เข้า
จำไม่ได้
เลยเลยร้านอาหารต้นไทรไป
ไม่ใช่เรากลับเข้าไปพักผ่อนก่อนนะ
เข้าที่เดิม อ๋อจะไปพักผ่อนก่อนเห
อืม
เออเขาบอกให้เข้าไปพักผ่อนก็ไปพักผ่อนที่บ้าน
รอ แล้วลุงไปไหนคะตอนนี้ลุง อ๋อลุงไปพักผ่อนแล้ว
อื
อ๋อแล้ว
เรา
ม
เราค่อยขับไปใช่ไหมโอเคได้
ก็ไปที่นู่น ตอนค่ำๆมืดๆ
ค่อยออกมาใช่ไหมคะ อ๋อเขามีงานกลางคืนด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่มัน
ผู้ใหญ่คะมีงานกลางคืนด้วยเหรอ อ๋อ
อืม
อ๋อ มีงานกลางคืนน่าจะ
ไปเวลาช่วงจะห้าโมงหกโมงเย็นนี่นะครับ อากาศดี
อ๋อใช่ไหมคะ
อากาศดีมากครับ
มันร้อนกลางวัน
ตอนนี้มันร้อนเนาะตอนนี้มันร้อน
วังน้ำเอ่อโฆษณาด้วยนะครับวังน้ำเขียว
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโฆษณาให้
อากาศดีน่าเที่ยวมาก
ถ้าลุงพลไปเที่ยวนะคะ ทั่วโลกทั่วประเทศไทยอะค่ะ
คนวังน้ำเขียวใจดีว่ะ
อ่า
ใจดีค่ะ ที่จริงคนโคราชใจดีค่ะ เพราะไปอยู่อยู่แล้วคนโคราชโอเคเลยใจดี
ถ้าลุง ลุงก็จะมาช่วยเหมือนโปรโมทการท่องเที่ยวด้วยอะลุงแกเป็นคนจิตใจแบบนี้ลุงท่านมีพ่อจิตใจแกแล้ว และไม่ต้องกลัวคนเยอะมาก
โยกเยกโยกเยก
เมื่อวาน FC ตามไปทุกที่
ก็ไม่คิดว่าจะมาเจอ
ไม่คิดว่าจะมาเจอ
รู้แต่ข่าวว่ามาพักรีสอร์ท
สวัสดีนะคะ ก็ขออนุญาตลงก่อนนะคะเดี๋ยวไงค่อยเจอกันใหม่เนาะ
ค่ะ
แต่วันนี้ไปไม่รู้ว่า
เจอกันตอนไปไลฟ์เอ่อดอกไม้งามนะคะสวัสดี
ค่ะ เยอะ
แต่
นะคะ
มาก
ว่าดวงสมพงษ์
ขอบคุณทุกท่านนะที่เป็นกำลังใจให้กับยาย่า
ใช่ไหม
Channel ขอบพระคุณ
เราก็
พี่สาวไปถ่ายรูป
มากๆเลยนะคะบ๊ายบาย
เกรงใจเขาเพราะว่า
ขอบคุณนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ไอ้ ทีมงานลุงอ่ะก็สนุกสนานกันอย่างนี้เลยเกรงใจโต๊ะแบบ
เป็นทางที่ดีเนอะไม่ใช่ ว่าเป็นอะไรนะครับ
เป็นไรค่ะ
ไม่ใช่รู้ว่าเป็นอะไร FC ลุงเหมือนกัน
เราอยู่ใจเห็นว่ามา
มีคนมาติดตามหนึ่งคน
ยังไม่ได้ทานอาหารแกก็เลยไม่อยากรบกวน
โอ้แต่เห็นแล้วรู้ว่าเป็นลุงแล้วใช่ไหม
ที่
รู้ค่ะรู้รู้ตั้งแต่แรก
ที่นั่งทั้งหมดที่ลุกไปแล้วเนี่ย
เพราะว่าตามข่าวจะจำได้กันทุกคน
คือมาด้วยกันทั้งหมด
ทนายอะไรก็เห็นเจ้า
เห็นป้าจำลองตั้งแต่
ทนายตั้มจำได้
เดินลงจากรถจังว่านั่นป้าจำลอง
อ๋อเหรอคะ
เห็นไหม
แต่เข้าห้องน้ำจำตั้งแต่มาลงจากรถเลยจำได้
FC แบบ
พี่สาวจำได้ มาแล้ว
จำได้ ไปถ่ายกันทีหนูอยู่ที่นั่นหนูยังไม่ค่อยได้ถ่ายกับลุงเพราะลุงเขางานเยอะอะไรทีเราเกรงใจอะค่ะเป็นยูทูบเบอร์
วันนั้น
มาได้ถ่ายกับลุงที่เนี่ยเยอะมาก
วังน้ำเขียวนี่นะ
ใช่ยังไม่ได้ถ่ายกับลุงที่เนี่ยเพราะอยู่ที่นู่นบางทีเกรงใจไงฮะคนอ่า
ไปดูเนาะ
FC มาเยอะเราเกรงใจอะค่ะเราก็ไม่ค่อย
สวนดอกไม้อะไรน่าเที่ยวครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คำชะโนดเขาทำสวยมาก
คำชะโนดวังน้ำเขียวก็
คำชะโนดวังน้ำเขียวสวยมาก
อ๋อเหรอคะ อ๋อที่นี่มีคำชะโนดด้วย
ถ้าลุงไปตรงไหนนะ
เลยจากเบญจมาศไปนะครับ
ถ้าลุงไปตรงไหนนะมันยิ่งกว่า มันกล้องติดติดกล้องอ่ะ
ถึงก่อน
ถึงก่อนเนาะ
ถึงก่อน
อ่า
อืม
เลยเลย
สวัสดี
อืม
ประมาณเลย
สวัสดีค่ะ FC
แยกเอ
ที่นี่มีคำชะโนดด้วยนะคะ
บูไซนะครับ
ไปไป
วังน้ำเขียวค่ะ
แต่อันนี้เลยบูไซไปจะอยู่ข้างขวา
สวยแล้วก็มาถูกหวยกันเยอะ
โอ้
ที่โคราชมี
คำชะโนดวังน้ำเขียวก็มีฝาก
คำชะโนดด้วยนะคะ
เพราะว่า
พระแม่โสระพีพระแม่โสระดาคนก็ถูกเยอะมาก
เพราะว่าปู่เอ้ยลุงพลน่ะเป็นเป็นสาย
เออ
เอ๊ะทำไมแบต
ยานปู่พญานาค
ใช่
เหลือเหลือ
ก็อาจจะอยาก
ใช่
หนึ่ง
ที่นี่บรรยากาศดีมากค่ะ
อื ม ใช่ อันนี้ก็ อันนี้ก็สายยานเหมือนกันนะคะ เกิดปีมะโรงวันอังคารและนับถือองค์ปู่เหมือนกัน
ไหนจะว่าอย่างก็แม่แม่โสระพีคน
ไปเที่ยวได้เลยค่ะสวย
กับ
ก็ถูกมาก
ถูกเลข
เลขอะไร
นี่เขาถูกบ่อยครับ
ก็คน FC ถูกเลขกับท่านเยอะถูกหวย
คน นี่อยู่ที่คนละบอกถูก
ถูกหวยถูกหวย
ไหนตัวไหน เมื่อกี้นี่บอกเลขอะไร
ฮะ ไม่ไม่ทุกครั้งอะที่ผ่านมา
ที่เป็นไอ้ ข้อกระถิน
FC ว่าที่คำชะโนดเขาไปขอเลขขอหวยได้
ช่วยกับผู้ใหญ่นิ่ง
เราก็บอกว่า เออ ของเราก็ได้นะถูกกันเยอะ
เจ้าแม่โสระพีถูกไหม
ฮะ
เจ้าแม่ภูภูปริจิตรถูกไหม
เอาอะไรไหม
ถูก ไปขอกันนั่นนะ
รอดเลยว่า
มามา
ก็ลำถวายตลอดเนาะนี่นี่ ไอหมอหนุ่มก็ได้เยอะนะหมอหนุ่ม
อุ้ยแม่มึงแม่มึง
ไม่ภูปริจิตรนะ ถูกไหมมือสามสามเนี่ย ถูกไหม
กาไม่ได้ถูก อ๋อ ถามถามจันหอมไม่ได้ถูก
FC นะถูกมั้งไหม
เหรอ
ถูกไหม
ไม่รู้วันนั้น
แสดงว่าเจ้านี่ไปอยู่บ้านลุงพลเฉยๆ ไม่ได้ติดตามอะไรเลย
เราซื้อนะมันออกเหรอเราซื้อ